สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ BM Farm นะครับ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะครับ3คู่นะครับ ไก่4 เดือนนะครับ ต้อนรับปีใหม่ นะครับ วันนี้วันที่31นะครับ ธันวาคม 2566 นะครับ โปรนะครับ โปรปีใหม่นะครับเป็นพม่านะครับเป็นพม่าตัวเมียแม่ของชุดนี้นะครับ เป็นมูสดำพรสวรรค์นะครับจากเสียเบิร์ดมีสุวรรณนะครับแล้วก็ ตัวพ่อนะครับ พ่อเป็น ยกเยกนะครับ นะฮะ ดูหน้ายกเยกนะครับ ยกเยกสถิติ4ไฟนะครับสถิติ4ไฟ ไม่เกินยก3นะครับหนุ่มๆตอนนี้หลุดถ่ายนะครับแล้วก็น้ำหนัก ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ทำพ่อพันธุ์อย่างเดียวตอนนี้น้ำหนัก3 โล 5นะครับ แต่ที่สวยนะครับ คมมากๆนะครับตัวเนี้ยนะครับวันนี้จัดโปรให้ลูกค้านะครับวันนี้กำลังจับนะครับ กำลังจะจับลงกล่องนะครับเป็น3คู่นะครับ เป็นปลาก๋อย2คู่ นะครับแล้วก็ เป็นพม่านะครับ1คู่นะครับ ไก่เด็กๆนะครับ ใส่นี่ใส่นี่ ใส่นี่ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ปลาก๋อยนะครับ แซมสันนะครับ ปลาก๋อยสายเยียนะครับ เอาน้ำตั้งเลยตั้งก่อน นี่ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้ บนอิฐเนี่ย นั่นแหละ โอเคนะครับดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ย้อนแสงหน่อย ดูไม่เห็นไม่สวย เป็นปลาก๋อยสายเยียนะครับ ก๋อยสายเยียนะครับ เข้ากับแม่พันธุ์หลักๆนะครับ จุดนี้หัวเชื้อนะครับผม นะครับ วันนี้พาชมพ่อพันธุ์ไปด้วย อ่ะจับกล้อง จับไปดิ นะครับ ไก่ประมาณ4 เดือนนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จัดส่งไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ นะครับ มาดูปลาก๋อย ได้4 ตัว รีบเปิดให้หน่อย โอเค
โอ้ใส่ตัวเดียวกันนี่
3เดี๋ยวแม่ไก่ไปด้วยตัวหนึ่ง ไก่เข้ากล่องเรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับส่งรอบบ่ายๆนะครับ เป็นโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับท้ายปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมเรื่อยมานะครับวันนี้มีโอกาสได้เข้ามาฟาร์มนะครับแล้วก็ มาจัด ส่งไก่ด้วยตัวเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ สำหรับการติดตามครับผมสวัสดีครับ